สำหรับการบริหารการผลิตการรู้รอบรอบรู้เกี่ยวกับเรื่องการบริหารนั้นในแง่มุมหนึ่งวันนี้ขอนำเสนอเรื่องการบริหารการเปลี่ยนแปลงอันนี้ชัดเจนตรงประเด็นและก็สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นไม่มีใครคาดคิดหรอกครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นปัจจุบันนั้นมันจะเกิดเรื่องราวบางอย่างที่เหนือความคาดหมายในการเปลี่ยนแปลงนั้นทั่วไปเราจะเห็นแต่ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติเรื่องของไฟไหม้เรื่องของสภาพแวดล้อมหรืออุทกภัยต่างๆแต่ในแง่มุมของปัจจุบันที่เกิดขึ้นนั้นรูปแบบของเศรษฐกิจนะส่งผลในเรื่องของภาคธุรกิจในทุกมุมมองแล้วซ้ำเติมด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในแง่มุมของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยตามหลักทฤษฎีนั้นมีประวัติมายาวนานแล้วก็สะท้อนเรื่องการจัดการสมัยใหม่ที่เกิดขึ้นในการพัฒนาตลอดมาแล้วก็สิ่งหนึ่งจะมองให้เห็นว่าเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ส่วนใหญ่องค์กรเราก็จะมองเห็นเรื่องพันธะความผูกพันระหว่างองค์กรโดยทั่วไปมาดูเรื่องหลักการนิดหนึ่งว่ามันมีที่มายังไงเพื่อจะได้ผูกติดกับสถานการณ์ปัจจุบันจุดประสงค์ของการเปลี่ยนแปลงถึงแม้กรณีที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากสถานการณ์ทั่วไปก็ตามองค์กรมักจะเกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมประเภทไหนก็ตามจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อนำไปสู่เป้าหมายเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการสร้างมาตรฐานใหม่เรื่องของการลดเวลาการผลิตแล้วก็พัฒนาองค์กรให้มีความสมบูรณ์มากขึ้นและท้ายที่สุดทั้งกระบวนการทั้ง4เนี่ยจุดประสงค์ของการเปลี่ยนจะทำให้องค์กรมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลอันนี้เป็นหลักการองค์กรที่มีการปรับปรุงและก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องโดยทั่วไปแล้วมันเกิดขึ้นภายในองค์กรอยู่ตลอดเวลาจากการเปลี่ยนแปลงนั้นโดยแนวคิดทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นเหตุการณ์ปกติก็จะทำให้เราเกิดพื้นฐานมุมมองใหม่การเกิดระเบียบหรือ regulation ในการทำงานแล้วก็การศึกษานวัตกรรมเพื่อพัฒนาองค์กรทำให้เกิดการ renovate ในเรื่องขององค์กรเราใหม่ตามแนวคิดของการเปลี่ยนแปลงเพื่อทำให้เกิดการใหม่ๆมาสู่องค์กรและเกิดรูปแบบสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่านอกจากปัจจัยภายในแล้วก็ยังมีอิทธิพลจากภายนอกที่องค์กรได้รับผลกระทบอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมและก็ความต้องการของลูกค้าแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เห็นทั่วไป globalization ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือนวัตกรรมความคิดเปลี่ยนองค์กรแนวใหม่จึงเกิดการพัฒนาขึ้นเพื่อเป็นแนวคิดในการทำให้องค์กรสอดคล้องกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปมาดูแรงขับเคลื่อนแน่นอนที่สุดว่าปัจจัยผลักดันทั้งสิ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหนึ่งก็คือเรื่องความล้าสมัยแน่นอนที่สุดว่าการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรูปแบบเก่าๆไม่สอดคล้องกับการพัฒนาซึ่งความสัมพันธ์ทั้ง supply chain ที่เป็น supply chain ในแง่ของผู้รับจ้างผลิตหรือผู้รับเหมาช่วงแล้วก็ในส่วนของความสัมพันธ์ของลูกค้าอันที่2จะเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศการฝึกอบรมการแสวงหาความรู้เพื่อนำมาพัฒนาทักษะก็จะเป็นแรงผลักดันอันหนึ่งส่วนเรื่องความสัมพันธ์กระแสโลกาภิวัตน์ของ supply chain เศรษฐกิจการค้าสังคมวัฒนธรรมอันนี้เป็นปัจจัยหลักณปัจจุบันอาจจะเป็นความสำคัญอันดับต้นๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงความต้องการของลูกค้านะครับนั่นหมายถึงว่าการแข่งขัน แน่นอนที่สุดใครดีใครได้ใครเก่งใครอยู่ อันนี้เป็นสัจธรรมเป็นคำพูดติดปากของการบริหารธุรกิจในปัจจุบัน แล้วก็มีทั้งความคาดหวังของลูกค้า ความคาดหวังของบุคลากรภายในด้วย การรับมือนั้นจำเป็นต้องมีการวิเคราะห์อันนี้ในเรื่องสำคัญเลย แล้วก็ความจำเป็น การสร้างวิสัยทัศน์ร่วมกันแชร์ vision ให้กับเพื่อนร่วมงาน รวมถึงทิศทางที่เป็น direction ที่ชัดเจนจากอดีตที่ผ่านมา แล้วก็ความเป็นผู้นำอย่างหนึ่งก็คือสร้างแรงกระตุ้น แน่นอนการเปลี่ยนแปลงจะนำมาซึ่งผลได้ผลเสียแง่บวกแง่ลบของพนักงานของลูกค้ามีแน่นอน ผู้นำเป็นบทบาทสำคัญที่ต้องจัดการเรื่องนี้ในการแสวงหาเครื่องไม้เครื่องมือที่จำเป็นทำแผนงานที่มีการสามารถนำไปใช้ได้จริง มีการ implement เข้าสู่ระบบ activity จริงๆ แล้วก็มีการพัฒนาโครงการให้มีความใส่ใจ ให้มีความสนใจจริงๆ แล้วก็การระดมความรู้ของคนที่เกี่ยวข้องที่สำคัญคือความจริงใจ เพื่อที่จะเป็นแรงสนับสนุนในการประกาศความเปลี่ยนแปลง ทั้งนี้ทั้งนั้นจากความรู้ความสามารถของบุคลากรภายใน ความรู้ความสามารถในการเรียนรู้เทคโนโลยีสารสนเทศข้างนอก ผู้บริหารจะต้องผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น โดยให้เกิดการยอมรับสร้างแนวร่วมให้ได้กำหนดวิสัยทัศน์ร่วมกัน พัฒนาขีดความสามารถผนึกกำลัง จัดตั้งองค์กรตามนโยบายอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรม แล้วก็เริ่มการเปลี่ยนแปลง อันนี้มุมมองเฉพาะในเรื่องของการผลิต เพราะฉะนั้นในการประยุกต์ใช้โมเดลกับการเปลี่ยนแปลงลองไปศึกษาดูในแง่ความเป็นจริงขององค์กร เราจะได้พัฒนาองค์กรเราไปในทิศทางที่ถูกต้องกับการเปลี่ยนแปลง